ครับท่านอาจารย์
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เป็นไงเข้าใจ ทำไหม เดี๋ยวจะปิดปีใหม่แล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์เป็นไงบ้างอาการป่วย
ดีขึ้นเจ้าค่ะ ก็เป็นของเขาแบบนี้เจ้าค่ะ
ขึ้น
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วดับ เกิดดับแบบนี้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกในความรู้
ในพระสูตรของเมื่อวานหรือวันนี้เจ้าคะ ท่านอาจารย์น้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะ
วันนี้ก็ได้เนาะ
เจ้าค่ะ วันนี้ก็ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งอ่านได้ประมาณ2รอบเจ้าค่ะ เรื่องของอานาปานสติเจ้าค่ะ ในพระสูตรที่ท่านอาจารย์ส่งมาเป็นธรรมชั้นลึกเจ้าค่ะ เพราะว่าใน ที่นี้พระองค์กล่าวถึงการเจริญอานาปานสติที่บริบูรณ์แล้วเจ้าค่ะ ที่อบรมแล้วเป็นลำดับลำดับก็คือการ บรรลุธรรมสูงสุดในวิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะ พระอรหันตขีณาสพในทิฏฐิธรรม การที่ อบรมแล้วก็คือ บรรลุธรรมเป็นลำดับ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 แล้วเจ้าค่ะ ตั้งแต่วิชาพระโสดาปัตติผล วิชาพระสกทาคามีผล วิชาพระอนาคามีผล วิชา พระอรหันตผล วิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ วิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ วิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะ ก็คือการเจริญอานาปานสติ ที่บริบูรณ์สูงสุดก็คือในวิชา ปริญญาสูตรใน พระอรหันตขีณาสพในที่ธรรมเจ้าค่ะ พระองค์ก็ตรัสไว้ว่า ผู้ที่ เจริญอานาปานสติที่สูงสุด ก็คือพระอรหันตขีณาสพในที่ธรรมแล้วก็คือบรรลุแล้วเป็นลำดับลำดับ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ ทำโลกให้สว่างไสวเหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอกก็คือ ก็เกิด องค์จักษุ ญาณวิชาปัญญาแสงสว่างเจ้าค่ะ จนถึงวิมุตติญาณทัศนะมีศีลสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติวิมุตติวิมุตติแล้วก็วิมุตติญาณทัศนะเจ้าค่ะ แล้วก็มีเจโตสมถะเจโตสมาธิเจ้าค่ะ ลมอัสสาสะและปัสสาสะ ลมอัสสาสะที่พระองค์กล่าวว่า ในที่นี้ในพระสูตรของพระองค์ก็ชื่อว่า อานะเจ้าค่ะ ไม่ใช่ลมอัสสาสะ ที่เรา ได้ในขึ้นธรรมขั้นตอนเจ้าค่ะ จะเป็นลม อานาปานสติที่บริบูรณ์ก็คือ ในส่วนของสติปัฏฐานสี่ที่เชื่อมกันเมื่อวานนี้ในองค์ธรรมเมื่อวานเจ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเชิญครับอาจารย์
ในองค์ธรรม อานาปานสติที่บริบูรณ์สูงสุดก็คือองค์สติปัฏฐานสี่องค์กายคตาสติเจ้าค่ะ องค์อยู่ในองค์มัชฌิมาก็คือแล้วก็ลม ที่ท่านพระองค์กล่าวก็คือลมอัสสาสะที่ชื่อว่าอานะไม่ใช่ลมปัสสาสะ ลมปัสสาสะชื่ออาปานะไม่ใช่ลมอัสสาสะเจ้าค่ะ ก็คือ ในที่นี้ก็คือเป็นอยู่ในมัชฌิมาก็คือ มีสติเจ้าค่ะมีสัมปชัญญะทำให้จิตตั้งอยู่เจ้าค่ะ ด้วยความสามารถก็คือ ลมอัสสาสะปัสสาสะเขาก็ จะดับไปในอยู่อสังขตธรรมสลับไปมาระหว่าง สังคตะกับอสังคตะเจ้าค่ะ พอจิตตั้งอยู่แล้วเข้าไปจิตตั้งมั่นสลับไปอย่างนี้มีสติ ก่อนพระองค์ตรัสสติก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เพราะว่าอยู่ในองค์กายคตาสติองค์สติปัฏฐานสี่ อยู่ในองค์มัชฌิมาอยู่ในองค์วิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะก็ย่อมเป็นผู้ย่อมปรากฏแก่บุคคลผู้หายใจเข้าผู้หายใจออกซึ่งอยู่ในอิริยาบถในปัจจุบันนี้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อง
สาธุ
ได้แค่นี้เจ้าค่ะ น้องแก้วสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นะ ก็เป็นไปตามนี้แหละนะครับเป็นไปตามนี้แหละที่พระองค์ทรงตรัสโดยย่อเนาะ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง คำของพระองค์เนี่ย ตรัสไว้ซึ่งจะต้องไปเชื่อมโยงกับพระสูตรอื่น นะครับพระสูตรอื่นที่ มีอยู่ที่เคยอธิบายไปแล้ว นั้นในพระสูตรนี้ผมก็จะเน้น ให้รู้ว่า ในการปฏิบัติของวิชาอานาปานสติเนี่ย นะครับก็มีพื้นฐานมาจากองค์ สภาวะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ใน อริยสัจสี่อริยมรคมีแปด นะครับที่มี ในองค์โพธิปักขิยธรรม ทั้งระบบเลย นะครับที่มีการเกิดปรากฏการเกิดได้รู้แล้วก็ อยู่ควบคู่กันไปแม้บรรลุแล้วก็ยังอยู่ควบคู่กันไปกับ ลมอัสสาสะปัสสาสะ ซึ่งเป็นลมของ หน่วยการสมมติซึ่งเป็นของมารนะครับ จริงๆแล้วก็ยังเป็น สภาวะที่เป็นการเห็น การรู้ ในสภาวะที่มีมารครอบงำอยู่ตลอด สำหรับผู้ที่ถึงธรรมพระองค์แล้ว นั้นจึงมีทั้งนิวรณ์ห้ามีทั้ง วิตก วิจาร และก็มีทั้งปิติและสุข จนกระทั่งเข้าไปสู่ใน สภาวะ ก็คือ วิญญาณวิญญาณดากินจายาเนวสัญญานาสัญญาวิโรธสมาบัติ นะครับที่มีอยู่ แล้วก็ทรงสภาวะในกายคตาสติ นะครับ และลมนี้ก็ยังทรงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ไม่ทรงยกเว้น ขณะที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายเข้าฌาน บรรลุฌานมาแล้วแล้วก็เข้าฌานทรงฌานอยู่ ลมก็จะ ดับชั่วขณะ เพื่อมีการระลึกรู้ได้ นะครับโดยการทำงานของขันธ์ห้า นะครับ ก็จะ มีการเกิดขึ้นปรากฏ ก็จะให้เห็นว่า เนี่ยมีมารเขาก็ยังสิงอยู่นะมารยังทำหน้าที่อยู่นะไม่ใช่ว่า ไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นลมหายใจออกหรือลมหายใจเข้า เขาอยู่ได้ทุกขณะจิต นะครับดังนั้นในลมอานาปานสติพระองค์จึง นำชื่อของลมอานาปานสติที่เป็นอปานะ นะครับเข้ามานะครับเข้ามารวม นะครับ กับลม อานะ ก็รวมเป็นอานาปานสติ ซึ่งเป็นของพระองค์ก็คือลมวิมุตติ นะครับ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในการทรงฌาน ก็เป็นลม ปัสสาวะปัสสาวะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะมารก็จะทำงาน ดังนั้น ทุกท่านจึงอยู่กับมารตลอดเวลา และผู้ที่ปฏิบัติและไม่ปฏิบัติและผู้ที่บรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมหรือขณะกำลังเดินมรรคก็จะอยู่ด้วยกันกับผู้เดินมรรคและท่านวิมุตติ เนี่ยก็มาร นะครับก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยที่พระองค์ทรงให้ไว้ ครับก็ถือว่าท่านอาจารย์ก็ ฟังมาเยอะแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดี นะครับเพราะนั้นก็จะมาบอกว่า บรรลุแล้วมีแสงสว่างเรืองรอง ฟ้าดินทลาย ฟ้าผ่ามันไม่มีหรอก นะเพราะอะไรเพราะพระองค์ให้ตัด ให้ชำระ ในกายคตาสติทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ต้องสงบระงับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มรอบแห่งการเจริญ และอยู่อุเบกขา เห็นไหมตรงสภาวะก็คือตรงฌานอยู่ที่อุเบกขาเมื่อทรงอยู่ตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างก็พระองค์ก็ตัดแล้วลมยังไม่พัดน้ำยังไม่ไหลสติมีคันยังไม่คอพระอาทิตย์พระจันทร์ยังไม่ขึ้นไม่ลงใช่ไหม ทางตอนจุดสอนแล้วเนี่ยตรงนี้คือพระองค์ก็ตัดไว้แบบนี้แล้วแล้วจะไปเอาอะไรมาจากไหน พอเข้าใจไหมแบบนี้
ใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะอาจารย์
ใช่ไหม แต่สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก็คือ เมื่อภิกษุย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากหมอก นี่หมายถึง ทำเรือนให้ว่าง ให้สดชื่นแจ่มใสให้มี ความสว่างภายในจิตของตัวเองก็คือในองค์ธรรม เมื่อมีความสว่างไสวในนี้ก็คือพ้นจาก สภาวะเหมือนพระจันทร์พ้นแล้ว นี่ก็คือมีความสดสว่างอยู่ตลอดเวลา มีแค่นี้ ก็คือเป็น สภาวะเปรียบให้รู้ ว่า เจออะไรก็ดับผัสสะดับผัสสะทรงฌานอยู่ก็จะเห็นอะไรเป็น ก็คือการเห็นทุกข์เป็นสุขนั่นแหละ นะ พอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะก็ไม่ใช่เรื่องยากก็ไม่ใช่เรื่องสำหรับบุคคลที่เข้ามาเดินมรรคและปฏิบัติ นั้นองค์ธรรมนี้ พระสูตรนี้ก็จะย่อมาเหลือนิดเดียว แต่จริงๆแล้วใจความเยอะนะก็ ที่ท่านอาจารย์กล่าวมาก็คือเริ่มต้นมาจากพระสูตรอื่น พระสูตรใหญ่ที่เป็นของอานาปานสติเช่นกัน ก็ประมาณนี้ท่านอาจารย์มีคำถามอะไรไหมครับ
ข้าพเจ้าไม่มีคำถามเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เจ้าค่ะ
สาธุ